เปิดเผยพลังเพิ่มเติมหมาเฝ้าบ้านแมนเก่งขนาดนี้เรียกว่าตัวบั๊กได้เลย ตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคนนั้นชื่นชอบ ตัวละครที่ทุกคนแอบสงสัยว่าเป็นตัวบั๊กหรือเปล่าความแข็งแกร่งอยู่ในระดับใด คราวนี้มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปและพูดคุยกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะ แล้วเราไปเริ่มพูดคุยกันเลยครับ หมาเฝ้าบ้านแมนฮีโร่ระดับคลาส S ที่ไม่เข้าร่วมการต่อสู้ศึกมนุษย์ประหลาด ด้วยเหตุผลเดียวนั่นคือหมาเฝ้าบ้านแมนจะเฝ้าประจำการอยู่เพียงเมืองคิวเท่านั้น และเหตุการณ์การต่อสู้ศึกมนุษย์ประหลาดนั้นเกิดขึ้นที่เมืองแซดครับ ข้อมูลการต่อสู้ของหมาเฝ้าบ้านแมนพวกเราก็เลยไม่รู้ครับว่าสามารถต่อกรกับภัยพิบัติระดับมังกรได้หรือไม่ และลักษณะท่าทางของหมาเฝ้าบ้านแมนที่จัดการกับพวกมนุษย์ประหลาดได้อย่างชิวๆสบายๆเนี่ยและแถมยังมีหน้าตาเหมือนกับไซตามะก็เลยมีคนสงสัยครับว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวบั๊กอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับแข็งแกร่งจนเบื่อหน่ายกับการต่อสู้ก็เป็นไปได้ครับ ด้วยความเป็นตัวบั๊กของหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยก็ทำให้แฟนคลับหลายๆคนอยากจะรู้พลังที่แท้จริง แล้วก็อยากจะรู้ว่าแข็งแกร่งขนาดไหนใช่ไหมคราวนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วนะครับในฉบับรวมเล่มที่ 28 ในตอนพิเศษนั่นเอง เนื้อหามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้กับเพื่อนๆฟังก่อนนะครับแล้วเรามาพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเนื้อหาที่หลุดออกมาเนี่ยมันก็มากพอที่จะทำให้เรานั้นสามารถวิเคราะห์ถึงพลังที่แท้จริงของหมาเฝ้าบ้านแมนได้ ไปเริ่มกันเลย ในวันที่แสนสงบเงียบของเมืองคิว วันที่ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากวันอื่นๆ และเมืองแห่งนี้ถือว่าเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่ำที่สุดในบรรดาเมืองทั้งหมด เหตุผลก็มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือมีหมาเฝ้าบ้านแมนคอยประจำการอยู่ที่ลานหมาเฝ้าบ้านณใจกลางเมืองคิวนั่นเอง ใจกลางเมืองหมาเฝ้าบ้านแมนกำลัง ง่วงจังหู้หมาเฝ้าบ้านแมนคิดในใจ แต่เวลาไม่นานหลังจากนั้นหมาเฝ้าบ้านแมนก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่าง มีมนุษย์ประหลาดโผล่มาจากทางฟากฟ้าและใต้ดินไม่ว่าพวกมันจะบุกมาจากทางใดก็ตาม และหมาเฝ้าบ้านแมนก็ได้กลิ่นพวกมันทันทีด้วยความรวดเร็ว และเคลื่อนตัวไปหาพวกมันเพียงไม่กี่วินาที ความเร็วในการเคลื่อนตัวของหมาเฝ้าบ้านแมนไม่ต่ำกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนเพื่อนๆเร็วจัด และมีอยู่หลาย ๆ ครั้งที่หมาเฝ้าบ้านแมนเคลื่อนตัวมาจัดการกับภัยพิบัติต่างๆ ก่อนเจ้าหน้าที่จะมาถึงเสียอีก ถึงแม้ว่าหมาเฝ้าบ้านแมนจะอยู่ห่างไกลจากพวกภัยพิบัติเหล่านั้น นับหลายสิบกิโลก็ตามครับ แต่ก็มาเร็วกว่าเจ้าหน้าที่อยู่ดีนะเอ๊ะตำรวจนี่มาทำงานช้าจังเลยอะเนาะผมหมายถึงตำรวจในวันพันแมนครับ ในวันหนึ่งมีภัยพิบัติระดับปีศาจได้ทำการบุกเข้ามาโจมตีอย่างกระทันหันณใจกลางเมือง โดยที่ทุกคนนั้นไม่ทันจะตั้งตัวด้วยครับ แต่หลังจากที่มันปรากฏตัวเ 41 วินาที ภัยพิบัติระดับปีศาจก็ถูกจัดการไปอย่างง่ายดายรวดเร็วและก็ไม่ทิ้งร่องรอยเลยครับแต่ก็คาดเดาได้ว่าเป็นฝีมือของหมาเฝ้าบ้านแมนหน้าห้องปฏิบัติการของสมาคมฮีโร่ณเมืองคิวครับตอนนี้โอเปอเรเตอร์ของเมืองคิวสุดน่ารักเนี่ยก็มีการรายงานว่ามนุษย์ประหลาดถูกจัดการไปก่อนทั้งๆที่พวกเขายังไม่ทำการแจ้งเตือนด้วยซ้ำไปเป็นฝีมือของหมาเฝ้าบ้านแมนครับและจัดการภัยพิบัติที่เข้ามาทั้งหมดเลยพนักงานที่เป็นผู้ชายก็พูดออกมาครับว่านี่มันเร็วขนาดที่พวกเรายังไม่ทันตรวจเลยว่าภัยพิบัตินั้นอยู่ในระดับใดและก็บอกกับโอเปอเรเตอร์ครับว่ายกเลิกการติดต่อกับสำนักงานใหญ่และเรียกหน่วยทำความสะอาดไปจัดการพวกมนุษย์ประหลาดซากมนุษย์ประหลาดเหล่านั้นซะและภาพก็ได้ตัดกลับคืนมาที่ใจกลางเมืองคิวอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้หมาเฝ้าบ้านแมนกำลังประจำการอยู่ที่แท่นของเขานั่นเองฮะและในวันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากวันอื่นๆมันเป็นวันที่เงียบสงบจากฝีมือการปกป้องของหมาเฝ้าบ้านแมน ง่วงจังหู้ จบตอน พิเศษฮะคือตอนนี้ก็ไม่รู้จะขำหรือว่าจะง่วงนอนดีครับเพราะว่าตัวของหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยก็สามารถจัดการกับภัยพิบัติได้อย่างง่ายดายอีกแล้วนะแต่ก็มีหนึ่งประเด็นครับที่พวกเราเคยพูดกันไว้หลายรอบแล้วนะนั่นก็คือตัวของหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการรายงานว่าจัดการกับภัยพิบัติระดับปีศาจครับเป็นภัยพิบัติที่น่าจะแข็งแกร่งระดับนั้นเลยแต่พวกเราก็แอบคิดครับว่ามันน่าจะเป็นภัยพิบัติระดับมังกรโผล่มาบ้างล่ะแต่ด้วยความที่หมาเฝ้าบ้านแมนจัดการได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติระดับหมาป่าภัยพิบัติระดับเสือหรือภัยพิบัติระดับปีศาจเนี่ยหมาเฝ้าบ้านแมนก็จัดการได้อย่างง่ายดายชิวๆอย่างกับพี่ไซตามะนะจนมีคนแอบสงสัยครับรวมถึงผมเนี่ยแหละสงสัยว่าหมาเฝ้าบ้านแมนน่าจะเคยจัดการกับภัยพิบัติระดับมังกรแล้วล่ะแต่ด้วยความที่เก่งเกินไปบั๊กเกินไปเนี่ยก็เลยทำให้สมาคมไม่รู้ครับว่าตัวที่จัดการไปนั้นมันเป็นภัยพิบัติระดับมังกรเดี๋ยวผมจะพูดถึงเงื่อนไขหนึ่งครับนั่นก็คือเงื่อนไขของภัยพิบัติระดับมังกรเนี่ยมันจะสามารถอาละวาดจนทำให้เมืองนั้นเกิดความเสียหายอย่างรุนแรงครับในกรณีพี่ไซตามะมาจัดการเนี่ยเมืองมันตุยเมืองมันพังไปแล้วใช่ไหมตัวของไซตามะเลยมาจัดการเราก็เลยรู้ครับว่าเป็นภัยพิบัติระดับมังกรแต่ตัวของหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยภัยพิบัติมันโผล่มาหรือมีกลิ่นที่มันอยู่ไกลหลายสิบกิโลตัวของหมาเฝ้าบ้านแมนก็รู้ตัวแล้วครับแล้วก็เคลื่อนตัวไปหามันและจัดการมันโดยที่มันยังไม่ทันจะอาละวาดเลยเพื่อนๆมันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าภัยพิบัติที่ถูกจัดการนั้นเป็นภัยพิบัติระดับมังกรตรงนี้เพื่อนๆเห็นด้วยก็กด1นะครับเพื่อนๆไม่เห็นด้วยก็กด2แล้วกันไม่แน่ใจก็กดว่าคุณต้าน่ารักเป็นแฟนของทัตสึมากิที่รักของฟุบุกิอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆพิมพ์มายาวๆนั่นแหละซึ่งด้วยเหตุผลนี้ครับสิ่งที่เป็นไปได้คือทุกเมืองเนี่ยโดนภัยพิบัติระดับมังกรเล่นงานแล้วก็มีคนที่แข็งแกร่งมากๆยกตัวอย่างเช่นฮีโร่ระดับคลาส S สูงๆหรือฮีโร่ที่หน้าหัวเหม่งๆเปล่งประกายและมีผ้าคลุมคนนั้นนั่นแหละที่มาจัดการแล้วทุกคนก็จะเข้าใจว่าเป็นฝีมือของคิงอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆชาวเมืองเมื่อเห็นภัยพิบัติที่ถูกจัดการและมีขนาดใหญ่มากๆเป็นภัยพิบัติระดับมังกรตัวนั้นก็จะอุทานออกมาพร้อมกันว่าคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร คิดว่าเป็นฝีมือของคิงนั่นแหละครับทุกคลิปต้องมีคิงก่อนนะเดี๋ยวเพื่อนๆนอนไม่หลับกลับมาเรื่องอาละวาดของภัยพิบัติระดับมังกรอีกครั้งหนึ่งครับผมกำลังจะบอกว่าภัยพิบัติระดับมังกรในโลกของวันพันแมนเนี่ยโผล่มาแทบทุกเมืองเลยครับแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอที่จะไม่โผล่มาเมืองคิวเลยตรงนี้น่าสงสัยใช่ไหมผมว่ามันน่าจะโผล่มาแล้วล่ะแต่ถูกจัดการได้อย่างง่ายดายจากฝีมือของหมาเฝ้าบ้านแมนตัวนี้นี่แหละครับเพื่อนๆนอกจากความสามารถที่สามารถจัดการกับพวกภัยพิบัติระดับต่างๆได้อย่างง่ายดายโดยทักษะการต่อสู้เหมือนกับสุนัขเนี่ยก็ยังมีการเคลื่อนตัวที่รวดเร็วมากๆเลยทีเดียวครับซึ่งมีการประเมินเอาไว้เท่านั้นนะครับน่าจะรวดเร็วกว่านั้นด้วยก็คือมีความเร็วไม่ต่ำกว่า250กิโลอาจจะเป็น300 400 500ก็แล้วแต่สายตาของคนที่พบเห็นหรือเครื่องตรวจจับนั่นเองครับหรือขึ้นอยู่กับความต้องการว่าจะเคลื่อนตัวเร็วแค่ไหนตรงนี้ก็เป็นตัวบั๊กเหมือนกับพี่ไซตามะนะตัวของไซตามะเองก็สามารถเคลื่อนตัวได้เร็วตามใจต้องการเหมือนกันครับตัวของไซตามะถ้าหากใช้ชีวิตธรรมดาก็จะเดินธรรมดาเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปนี่เราไม่ได้แตกต่างจากมนุษย์เลยถ้าจะไปร้านสะดวกซื้อเนี่ยไซตามะก็วิ่งไปใช้ความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากมายครับแต่ว่าถ้าหากต่อสู้แบบจริงจังเอาเป็นเอาตายเนี่ยก็สามารถเคลื่อนตัวได้เร็วกว่าแสงเร็วกว่าเสียงเร็วกว่าซุปสรรพสิ่งเลยอ่ะพวกเราก็จะได้เห็นแล้วนะการเคลื่อนตัวของไซตามะที่ดาว IO ครับตรงนั้นเนี่ยเร็วจะจัดเลยนะถ้าจะวิ่งรอบโลกได้ภายในวิหรือไม่ถึงวินาทีก็ทำได้ครับส่วนในตัวของหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยผมก็มีความเชื่อว่าสามารถเร่ง speed ได้มากกว่า250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างแน่นอนครับเผลอๆเนี่ยอาจจะเร่งได้ถึง1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนั้นตัวบั๊กแล้วล่ะคุณต้าก็เวอร์เกินไปถ้าจะพูดไปแล้วพวกเราก็ยังไม่สามารถสรุปได้ด้วยนะว่าผมเนี่ยพูดเวอร์หรือความเป็นจริงแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนทำได้ครับเพื่อนๆคิดว่าทำได้หรือเปล่าก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกผมด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พวกเราสังเกตได้หรือตัวของผมสังเกตได้ก็คือตัวของหมาเฝ้าบ้านแมนสามารถจัดการกับภัยพิบัติที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่มากๆได้สามารถจัดการกับภัยพิบัติที่อยู่บนฟากฟ้าด้วยการกระโดดขึ้นไปจัดการสามารถดำดินไปจัดการกับภัยพิบัติที่อยู่ใต้ดินหรือรับรู้ว่าภัยพิบัติมาจากใต้ดินครับถ้านับความสามารถนี้ก็ถือว่าเหนือกว่าไซตามะพระเอกของเราอีกนะคือความสามารถในการรับรู้ภัยพิบัติว่ามาจากทางไหนหรือมาตอนไหนถ้าเป็นพี่ไซตามะของพวกเราเนี่ยก็ยังน่าครับต่อให้ภัยพิบัติมาอยู่ต่อหน้าก็ตามก็ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาวครับว่านั่นคือภัยพิบัติระดับสูงเพราะว่าคือไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องรับรู้อะไรทั้งสิ้นครับจัดการหมัดเดียวจบส่วนหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยไม่ต้องรอให้มันอาละวาดครับจัดการได้เลยคือพุ่งตรงไปถึงที่ครับไม่ปล่อยให้มันอาละวาดทำลายเมืองคิวของตัวเองครับนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองคิวณเวลานี้เนี่ยถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยพูดตามตรงเลยนะเพื่อนๆปลอดภัยกว่าสมาคมฮีโร่อีกส่วนในคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมพูดคุยกันเดี๋ยวในคลิปหน้าก็จะมาเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าในช่วงนี้วันพันแมนเนี่ยดูเหมือนว่าอาจารย์วันและอาจารย์มูราตะจะลงติดต่อกันครับคือลงใกล้ๆเคียงกันนะแต่เป็นคนละฉบับเพื่อนๆแยกกันให้ดีนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยทำ2ฉบับส่วนเพื่อนๆที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อติดตามคลิปต่อไปอย่าลืมพูดคุยกันถ้าหากไม่รู้ว่าจะคุยคำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักหรือคำว่าบวกเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบคลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่กับTAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับ